Action.
นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนักเรียน ตอนนี้ครูจะมาสอนเรื่องการหาพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมนะครับ เอ่อนักเรียนรู้จักรูปหลายเหลี่ยมที่นักเรียนเคยรู้จักมีอะไรบ้าง
สี่เหลี่ยมครับ
อ่าสี่เหลี่ยม
สามเหลี่ยมครับ
สามเหลี่ยม
สี่เหลี่ยมคางหมูครับ
สี่เหลี่ยมคางหมูอ่าและสูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยมมีอะไรบ้าง หายังไงสูตรของการหาพื้นที่สามเหลี่ยม
หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงครับ
หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง
อ้าวออกมาครับในไทยอาออกมา ครับ หนึ่งกับสามหยิบเลยครับคูณฐานคูณสูง
หนึ่งส่วนสองคูณฐาน
อ่าใส่อย่างนี้เลยครับ
คูณฐานครับ
ฐานอ่า
คูณสูงถ้าเกิดคูณสูงก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับการคูณสลับที่กันได้ อ่าต่อไปเมื่อกี้ใครบอกสี่เหลี่ยม
ผมครับ
สี่เหลี่ยมออกมาครับ สูตรสูตรว่ายังไงครับ
กว้างคูณยาวครับ
อ้าวหยิบกว้าง
คูณยาว
โอเคครับ
ครับผม
ต่อมาเมื่อกี้ใครบอกสี่เหลี่ยมคางหมู
ครับ
ออกมาครับสี่เหลี่ยมคางหมูสูตรว่าไงครับเศษหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง
เศษหนึ่งส่วนสอง
คูณคูณผลบวกของด้านคู่ขนาน
ผลบวกด้านคู่ขนานครับ
ก็คือ a บวก b ครับผมโอเคครับแล้วก็คูณสูง
ถูกต้องนะครับ
ถูกต้องครับ
ครับ
เอาสำหรับวันนี้ครับสูตรที่เราต้องมาใช้ก็คือสูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยมคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงและสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็คือกว้างคูณยาวส่วนสี่เหลี่ยมคางหมูก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกของด้านคู่ขนานก็คือ a บวก b แล้วคูณด้วยสูง
ครับ
โอเคนะครับอ่าอ่าเรามาลองดูว่าไอ้รูปนี้รูปเนี้ยที่มีรูปหลายเหลี่ยมเราไม่รู้ว่ามีรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมและสี่เหลี่ยมคางหมูซ่อนอยู่ไหนบ้างเรามาค้นหากัน
ครับ
คุณระวังนี่นะอ่านักเรียนลองพิจารณาดูว่าสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยมคางหมูวางอยู่ตรงไหนบ้าง
สามเหลี่ยมอยู่ข้างบนครับ
เอาเอาด้านล่างก่อนเอาแบบข้างล่างสุด
ด้านล่าง
ข้างล่าง
เป็นคางหมูครับ
อ่าคางหมูแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
อ่าประกบกันดีดีเป๊ะ
ครับ
ต่อมารูปสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมตรงไหน
สี่เหลี่ยมอยู่ตรงกลางครับ
อ่าอยู่ตรงกลางครับ
กลางครับ
พอดีนะครับต่อมารูปสามเหลี่ยมรูปสุดท้ายแล้ว
สามเหลี่ยม
อยู่ข้างบนสุดท้ายแล้วครับ
โอเคครับอ่าเรามาดูว่ารูปสามเหลี่ยมเราสูงเท่าไหร่เรามานับส่วนสูงของมันหนึ่งสองสามสี่สี่ก็เราได้หยิบสี่ใส่ไปตรงที่สูงหยิบสูงออกฐานฐานเราเท่าไหร่
แล้วสามเหลี่ยม
อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้า
เราหยิบห้า เราลองมาคูณกันห้าคูณสี่เท่ากับ
ห้า
ห้าคูณสี่เท่ากับยี่สิบ
ยี่สิบ ใส่สองไป กับศูนย์คือยี่สิบ ยี่สิบหารด้วยสอง
เท่ากับ
เหลือสิบครับ
เหลือสิบ ใส่หนึ่งกับหนึ่งไปต่อมาเรามาดูรูปสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเราอยู่นี้ใช่ไหม
ครับ
นับหนึ่ง
สองสามสี่ห้า
สูงเท่าไหร่กว้าง
กว้างห้า
กว้างห้าครับ ยาวครับ ยาวอะไร
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้า
ห้า
ห้าคูณห้าเท่ากับ
ยี่สิบห้าครับ
ต่อมา สี่เหลี่ยมคางหมูเรามาดูสูงก่อน สูงเท่าไหร่หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สูงสาม อ่า ดูด้านคู่ขนานนะด้านคู่ขนานดูดีๆข้างบนยาวเท่าไหร่
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าด้านล่างยาว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าบวกเจ็ดเท่ากับ
สิบสองครับ
สิบสองนะครับ ใส่หนึ่งกับสอง โอเคครับสิบสองคูณกับสามเท่ากับเท่าไหร่ครับ
สามสิบหกครับ
สามสิบหก
ผิดครับผม
อ้าวก็ดีครับ สามสิบหกหารด้วยสอง
เท่ากับหนึ่งแปดครับ
เท่ากับสิบแปด
เด็กอัจฉริยะ
แต่เราหาพื้นที่สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมและ สี่เหลี่ยมคางหมูตอนนี้เราอยากได้รูปนี้รูปเดียว เราเราต้องการหาพื้นที่รูปนี้รูปเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
เราต้องเอา
มาบวก
มาบวกกันสามสามเหลี่ยมบวกสี่เหลี่ยมบวกสี่เหลี่ยมคางหมูสามเหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน
เท่ากับสี่
เศษนะครับ และสี่เหลี่ยมครับ
ยี่สิบห้าครับ
แล้วมาสี่เหลี่ยมคางหมูครับ
สิบแปดครับ
สิบแปดครับ เอาครับสิบบวกยี่สิบห้าบวกสิบแปด เท่ากับเท่าไหร่ครับ
สี่สิบสาม
ห้าสิบ
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสามครับ เอาครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ พื้นที่สี่เหลี่ยมพื้นที่รูปสามเหลี่ยมที่เราหาได้ก็คือ ห้าสิบสามตารางหน่วยนะครับ อ่า ต่อมาครูจะ กลุ่มทำกิจกรรมนะครับ ให้นักเรียนออกมานั่งเป็นกลุ่มเดียวข้างหน้าครับ
อันนี้คืออะไรครับครู
อันนี้คือเหมือน
อ๋อ
เฮ้ย
กันเลยครับ
เหมือนกันเลย
เหมือนของคุณครูเลยว่ะ
อันนี้ครูจะแจก
เลย
โจทย์ให้ครับ
อ่า
อันนี้รูปอะไรครับครู
ให้นักเรียนพิจารณาเองรูปหลายเหลี่ยม
รูปหลายเหลี่ยม
นักเรียนพิจารณาเอง
หลามเหลี่ยม
เออ
ว่าต้องใส่อะไรบ้าง
ครับ
สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมคางหมูสามเหลี่ยมใส่ตรงไหนบ้าง
มาดู
นี่ว่าข้างบนเนี่ยต้องเป็นสามเหลี่ยมว่ะ
เออใช่เพราะอันนี้มัน
สามเหลี่ยม
อ่า
เอาครับเอานักเรียนครับ
นี่สี่เหลี่ยม นี่สี่เหลี่ยมไหม
นี่สี่เหลี่ยมอันนี้
เฮ้ยพอดีเลยอ่ะ
เข้าเข้าเข้า
นี่ไง
แล้วก็ใส่เข้าไป
เอ้ย
ติดตามครับผมติดตามครับติดตามครับผม
ไม่มีทาง
ได้ครับนักเรียนพิจารณานะครับว่าควรจะใส่ตัวเลขไหนบ้าง อ่าเดี๋ยวครูหยิบให้
บดภาพสามเหลี่ยมก่อนเลย
สามเหลี่ยมก่อนนะครับ
ข้างบนมีสี่
ข้างบนมีสี่
สี่
ฐานสี่
ฐานฐานสี่
ใส่ ฐานสี่สูง
สี่
สูงมีเท่าไหร่ นับไปหนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้า หนึ่งสองสามสี่
ห้า
หนึ่ง
สี่ห้าอีก
เท่าไหร่กันครับ
หนึ่งสองสามสี่ครับ
สี่ครับ
ห้าสี่
สี่ สี่สี่
สี่ห้า
สี่คูณสี่ได้สิบหก
สี่กับสี่เท่าไหร่ครับ
สี่
สี่คูณสี่เท่ากับสิบหก
ครับครับสิบหก
สิบหกหารสองเหลือ
หกหารสองเหลือเจ็ดไม่ใช่นะอะไรดีนะ
เหลืออะไรครับ
เหลือแปด
เหลือแปด
แป
โอเคครับ
ด
คุยกันบดเก่งอีก
เดี๋ยวอะไรครับ
ไม่ใช่อังต่างหาก
ครูหยิบให้อ่ะ
อันนี้ต่อครับ
จำตัวเลขเลยครูหยิบให้ครับ
แปด
อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดกับเจ็ดเจ็ดกับเท่าไหร่บวกกัน
เจ็ดกับ สี่ครับ
เจ็ดกับสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ด
ไหนครับ
เท่ากับอะไรครับ
อันนี้ของคางหมูก่อนครับนี่
เจ็ดบวกสี่เท่ากับอะไรครับ
เจ็ดบวกสี่สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดครับ
ครับ
เจ็ดครับอ้าวสิบอะไรงงครับ
ก็
นี่ครับ A
เจ็ดบวกสี่เท่ากับ
A บวก B ครับ
สูง
สูงคือตรงไหนครับ
ตรงนี้
นี่เท่ากับเจ็ดกับสี่เจ็ดกับเจ็ด
ทำมา
เจ็ดบวกกับสี่ก่อน
นี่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 ครับด้าน A A บวก B
อ่าไหนอ่ะ
ตรงนี้
A บวก B เท่ากับอะไร
อ๋อทำไม่เป็นน่ะ
ตรงนี้เหมือนกัน
ทำไม่เป็นครับ
A บวก B เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดต้องใส่สิบเอ็ดตรงนี้ครับ
ทำไม่เป็นน่ะ
นี่ หนึ่งสองสามสี่
สามสี่
สูงอะไรครับ
สูงสี่
สี่
สี่
สูงสี่เอาครับ
เป็นสิบเอ็ดคูณสี่ได้สี่สิบสี่
สี่สี่ครับนักเรียน
สี่สองตัว
สี่ สี่สองตัว
สี่สองตัว อีกตัวหนึ่งหาย
สี่สิบสี่หารสองเหลือเท่าไหร่
สี่ครับผม
สี่ไม่หายนะ
สี่สิบสี่หารสองได้ยี่สิบสอง
สี่หารสองได้เลขสองสองตัวครับ
ได้สองสอง สองครับ
นักเรียนครับเสียบกันไปได้ครับ
เดี๋ยว
เสียบเข้าไปเลย
สองสอง
เหลืออีกรูปหนึ่งครับ
อันนี้กว้างกว้างเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อันนี้มันยาว
ยาวเก้า
ยาว ยาวเก้าครับ
สี่เหลี่ยมยาวเก้า
ยาวเก้าครับ
กว้างเท่าไหร่
กว้างหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่ครับผม
กว้าง กว้างสี่
กว้างคูณสี่
เก้าคูณสี่ได้
เก้าสี่ได้อะไรครับเด็กชายบรรพต
เก้าสี่ยี่สิบหก
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เก้าสี่ได้เท่าไหร่นะ
ได้ได้สามได้สามสิบหก
เก้าสี่ได้ไหนครับ
เก้าสี่ได้
สามสิบหกครับ
สามสิบหกครับ
นักเรียนนี่
ผมไม่เป็นสุคุณ
สามสิบหกเอาเลขหกไว้ก่อน
ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่เราเอาเลขสามไปก่อน
นี่
เล่นอย่างนี้บ่อยนะพี่
เอาแล้วจากนั้นทำไงครับ
เอามาบวกกันครับเราหาเราหา
บวกกัน
เอาพวกนี้ทั้งหมดมาบวกกัน
พื้นที่ทั้งหมด
ก็เอาแปดบวกเก้าบวกกับยี่สิบสอง
ครับ
ใช่
เอาแปดมาบวกเลยครับ
เอ้ยแปดบวกกับสามสามสิบหก
แปด
แปด
บวกสามสิบหก
บวกกับสามสิบหกครับ
สามสิบหก
นี่นักเรียนหยิบ
นี่
หยิบครูได้
อ๋อ
ก็
โอเค
เอาไปใส่ที่เดิมเลย
เนี่ย
บวกกันเอาเด็กชายบรรพตบวกให้เพื่อนหน่อย
บวกกันให้หน่อย
เท่ากับเท่าไหร่หกสิบหก
อันนี้ได้สามสิบสามสิบเป็นสามเป็นหกสิบหกครับ
เท่ากับอะไรครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับหกสิบหกตารางหน่วยครับคุณครู
สิบหก
อ่า
หก
ทำเสร็จยังครับนักเรียน
เสร็จแล
เสร็จแล้วครั้บ
ว
ผิดครับผม
ทำเสร็จแล้วครับเอานักเรียนกลับไปนั่งที่ครับแล้วครูจะขอ
เด็กชายบรรพตครับผม
ตัวแทนตัวแทนออกมา present ครับ
แต่มันโทษครับ
มาครูหน่อยครับ
ชายบรรพตครับผม
แต่มันโทษครับ
เอามาสองคนก็ได้ครับเอามาสองคนครับ
เก็บด้วยนะครับ เด็กชายบรรพตมา
อ่า
นี่ฝีมือพวกเราเอง
นั่งนั่งนั่ง
อ่า
อ่า
ครับนักเรียนได้รูปรูปหลายเหลี่ยมคือรูปอะไรครับ
มีรูปสี่เหลี่ยมครับมีรูปสี่เหลี่ยมคางหมูและรูปสามเหลี่ยมครับ
สี่เหลี่ยมคางหมู
อ่าและการหาพื้นที่ของนักเรียนคือ
สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงฐานของเราคือสี่ครับสูงของเราก็คือสี่ครับ
ครับ ว่าไงครับนักเรียน
ถูกครับ
ถูกครับโอเคครับ
ครับผม ได้ออกมาคือสี่สิบหกหารสองได้แปดครับคุณครู
โอ้นักเรียนอัจฉริยะมากเลย
ครับ
ต่อมาครับ
ต่อไปรูปสี่เหลี่ยมครับสี่เหลี่ยมกว้างคูณยาวกว้างสี่ยาวเก้าครับสี่เก้าเท่ากับสามสิบหกครับผม
ครับต่อมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูคือรูปนี้นะครับ
โอเคครับ ครับ
ครับคือผลบวกของด้านคู่ขนานคือด้านนี้กับด้านนี้ได้คือได้ด้าน
ด้านด้าน A ด้านด้าน A เท่าไหร่ครับนักเรียน
ด้าน A เท่ากับสิบเอ็ดครับด้าน
อะไรครับ
ใช่เปล่าใช่เปล่าครับ
ไม่ใช่ ได้เจ็ดครับด้าน A เท่ากับเจ็ดด้าน B เท่ากับ
สี่
สี่ครับบวกกันได้สิบเอ็ดครับส่วนส่วนสูงของเราเนี่ยได้สี่ครับ
สี่อ่ะ โอเคครับ
สิบเอ็ดคูณสี่ได้สี่สิบสี่ครับหารหารด้วยสองได้ยี่สิบสองครับ
สิบ หารด้วยสอง อ่าและผลรวมของรูปนี้
ผลรวมของรูปนี้ก็คือ
เอารูปทั้งหมดมาบวกกันครับ
แปด บวกสิบหกบวกสามสิบหกบวกยี่สิบสองครับเท่ากับหกสิบหกตารางหน่วยครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
เชิญนักเรียนครับนั่ง อ่า เอามาครับ เดี๋ยวครูจะแจกใบงานให้ทำด้วย
นี่การบ้านนะครับหรือว่าส่งเลยครับ
ส่งท้ายคาบครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ
ครับ แล้ววันนี้ การหารูปหลายเหลี่ยมที่ครูสอนไปครูหวังว่านักเรียนคงจะ เข้าใจวิธีการหา สำหรับใบงานที่ครูแจกไปนักเรียนน่าจะทำได้นะครับ
ครับผม
โอเคครับ สำหรับการเรียนการสอนครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ครับ
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณครับ